เบญชนกนันท์เฟิร์นเกษราเข้าตุพลพจน์พี่จิ๊บวสุและคุณม่อนสุรศักดิ์ครับผมเชิญเลยครับเชิญด้านหน้า backdrop เลยนะฮะ มาเลย มาเลยครับพี่ต่อนำทีมเลยฮะ คือขบวนเราจะช้านิดนึงนะครับเพราะพี่ต่อเนี่ยต้องใช้การเดินที่มาถ่ายรูปหน้า backdrop พร้อมกันเลยนะครับพี่ต่ออยู่ตรงกลางเจนนี่กับพี่มิกประกบโอเค อ่ามาได้เกียรติสตูดิโอนะครับ มองกล้องตรงกลางได้เลยนะครับโอเคทุกคนเก็บภาพได้เลยนะฮะ ยิ้มได้เลยใครอยากให้มองกล้องไหนเป็นพิเศษนะครับผม ส่งสัญญาณได้เลยนะฮะ นี่ เจนนี่สวยมากไม่เหมือนในละครนะในละครอู้กะกะ แก่นเซียวเปรี้ยวซ่ามองกล้องกลางครับทุกคนมองกล้องกลางครับ โอเค การนะฮะสำหรับไตรมาสหลังเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยเราจะพุ่งสูงขึ้นยังไงบ้าง
เออผมว่ามันน่าจะไปสามสี่นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่พี่ถามความสนุกละครเรื่องนี้พรหมพยศ on ไปสอง อี พี แล้วครับความสนุกเราเป็นยังไงบ้างพี่
อืม พูดไม่ออกเลยถามว่าสนุกไหมสนุกมากสำหรับผมนะ
ครับ ครับ
นะฮะถ้าเกิดว่าเออเพราะว่าละคร ที่ทำไปเนี่ยคือเราทำด้วยความสนุกตัวผมเองสนุกก่อน
ครับ
นะฮะสนุกต้องทุกคนสนุกทุกคนสนุกไหม
ครับ
อ่าสนุกนะ
สนุกนะฮะอ่ะสุดปรบมือครับปรบมือ
ฉะนั้นก่อนอื่นอ่ะผมทำงาน เรื่องอะไรก็แล้วแต่ตัวผมต้องสนุกก่อน
ครับ
ละครถึงสนุกออกมาตัวของเอ่อตัวของละครเนี่ยมันมีความสนุกอยู่แล้วด้วยด้วยบทด้วยบรรยากาศ เอ่อในย้อนยุคตรงนั้นนะครับเลยทำให้ละครเนี่ยกลมกลืนและสนุกครับผม
ครับผมคิดว่าเสน่ห์ของละครเรื่องนี้อยู่ตรงไหนครับพี่เคมีพระนางเนื้อเรื่องที่ย้อนกลับไปพศสองพันห้าร้อยสิบสามหรือว่าเคมีนักแสดงทุกคนที่มันร่วมกันอยู่ในละครเรื่องนี้ครับ
เสน่ห์ของนักแสดงเนี่ยมันมีอยู่แล้วครับถ้าไม่มีผมไม่เลือกมาหรอก
นี่เอาละขิงละขิงละ
เพราะเพราะผมเป็นคนเลือกมาเอง
อ๋อพี่เคาะเองเลยเหรอ
นะครับ ผมเคาะเองครับ
ครับทำไมถึงเลือกคู่นี้ฮะ มิกเจนนี่มิกเจนนี่
เพราะมันไม่รู้จะเลือกใครแล้วครับ นะฮะ
อ๋อ ก็เลยเคาะเลยแล้วกัน
พูดเข้าเรื่องก่อนละกัน
ดีใจแทนมิกเจนนี่
อ่าเจนนี่เนี่ยผมชอบเขามานานแล้ว
อุ้ย
นะครับ
ด้วยความสวย
เอ่อสวยครับ
ครับ
นะแต่ตอนนั้นตอนนั้นที่เจอกันเนี่ยความสามารถก็ไม่ได้สวยเท่าไหร่เนาะ
นี่
ตอนนั้นเนาะอ่าเข้าใจเนาะอ่าแล้วผมก็เก็บไว้ในใจเสมอว่าเฮ้ยสักวันเนี่ยจะต้องได้กำกับน้องคนเนี้ย
ครับ ครับ ครับ
นะฮะ แล้ววันหนึ่งก็มีโอกาสจริงๆเอ่อพอละครพรหมพยศเปิด เอ่อทางปิติก็เรียกเรียกมาแคส วันนั้นแคส
โอ้นี่ไงของเขาแรงนะพี่
วันนั้นแคสหลายคนครับห้าหกเจ็ดคน
ครับ อ๋อ
ผมว่าดูดูแล้วแบบ เอา วะวัดดวงไอ้เจนนี่นี่แหละมันใช่
เออ
มันได้นะเอานะ
ครับ
นะมีความสามารถ
ครับ
มากขึ้นเวลานะเวลาที่ผมเจอเขาครั้งแรกมันผ่านไปสามปีได้มั้งสามปีได้เขาก็ไปฝึกที่ไอมา
ครับ
นะพอผมมาเจอปั๊บผมบอกว้าวเฮ้ยใช่ว่ะมันต้องได้เว้ยเด็กคนเนี้ย
ครับ
แล้วผมก็สมหวังจริงๆครับ
นี่เป็นการวัดดวงที่ถูกต้องนะฮะเอาปรบมือหน่อยแล้วกันนี่
นะ ส่วนพี่มิก
ครับ
ให้พูดอะไรคุณ
เอาทั้งสองคนก่อนพี่
ส่วนโหถ้าพูดแล้วพูดยาวเลยนะ
เออเอา
ส่วนพี่มิกเนี่ยเคยทำงานกับแกอยู่แล้ว
ครับ
เอ่อเรื่องความสามารถไม่ต้องพูดถึงเรื่องการเข้าบทบาทเรื่องตั้งใจในการทำงานตั้งใจในการทำการบ้านผมเชื่อเลยว่าใช่เพราะว่าอยู่ในกองถ่ายไม่เคยถือบทเลย
อ๋อเหรอฮะ
ไอการที่ไม่ถือไม่การที่ไม่ถือบทเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันไม่โอเคนะมันคือโอเค
ครับ
เพราะการทำการบ้านต้องทำที่บ้านครับไม่มาทำหน้ากองอันนี้พูดกันตรงๆนะ
นี่ ครับ
พี่มิกเนี่ยมีสิทธิ์ตรงนี้ที่ผมชอบผม happy มากเลือกไม่ผิดหรอกครับ
ครับงั้นขอถามต่อว่าแล้วใครอ่านบทหน้ากองครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ <laughs> พี่ต่ออย่าจริงจังอย่าจริงจังถามเล่นๆไม่มีนะ
ไม่มีหรอกไม่มีหรอก ไม่มีหรอก
พี่ต่อคิดเหมือนจะตอบจริงจังอะไรครับคุณมิตร
ผู้กำกับครับผู้กำกับอ่านหน้ากองฮะ
อ๋อโอเคโอเค <laughs> พ่วงกับอ่านหน้ากองเขาบอก
ก็ธรรมดาเพราะว่าผมว่าแก่แล้วนะหลงหลงลืมลืมเรื่องปกติ
ต้องทวนต้องทวน
อ่าถูกต้องครับ
โอ้โหอ่ะเมาส์ขนาดนี้เดี๋ยวเชิญเขามาเมาส์ต่อด้วยแล้วกันนะครับผมต้อนรับคุณมิกค์ทองระย้าและเจนนี่ชยิสราครับขึ้นมาต่อได้เลยอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเชิญถ่ายภาพทั้งสามท่านก่อนนะครับอ่าโอเคอ่าเดี๋ยวช่างภาพนิ่งเชิญเลยนะครับช็อตนี้ครับ
เราแต่งพรุ่งนี้เลยฮะ
แต่พวกนี้แต่งงาน
แต่เอาคิดไม่ทัน
โอเคนี่คือละคร on ไปสองตอนแล้วสอง อี พี อยากถาม feedback ก่อนเลยนะฮะสำหรับเจนนี่กับมิกเป็นยังไงบ้างครับสำหรับพรหมพยศครับ
ก็สำหรับเจน feedback ก็ดีมากเลยค่ะ เหมือนทุกคนเห็นถึงพัฒนาการของหนูที่มันดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ทุกคนก็ชมแล้วก็บอกว่าเล่นได้แบบแสบมากเรื่องนี้ค่ะ
จริงเหมือนปลดล็อกเหรออะไรบางอย่าง
อ๋อ
เพราะด้วยเคมีของผู้กำกับและพระเอกของเธอไง
อ๋อใช่บวกกับเป็นตัวเองนิดเดียวนิดเดียวเอง
หรอพี่มิกใช่ไหม
ใช่
เกือบทั้งหมดฮะ
เกือบทั้งหมดเลยกากันนะแต่พี่มิกคือถ้าใครดูในละครนะเป็นผู้ชายอบอุ่นมากเลย
ใช่ครับผม
ตัวจริงไหมฮะ
ผมก็เอาตัวจริงมาเล่นในละคร
โอ้ขนลุกเลย
ใช่ใช้ความอบอุ่นที่เป็นคนร้อนแรงเกินไปนะไม่คือเราก็ใส่ใส่ความน่ารักของตัวตัวพี่ก้านเข้าไปแล้วก็เพราะว่าเขาต้องเป็นคนดูแลทุกคนอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
ละฮะ ครับ อ่า
take care เราก็ใส่ตรงนั้นเข้าไปแล้วก็แต่เวลาเข้าฉากกับกับแป้งร่ำเนี่ยก็จะเป็นอีกคนหนึ่งเขาจะเป็นเหมือนแบบพี่พี่น้องที่โตมาด้วยกันก็จะแบบทะเลาะจะนู่นจะนี่อะไรกันเงี้ยตลอด
ครับ ครับ เป็นพี่ช ที่แสนดี
พี่ชายที่แสนดีใช่ครับ
แต่เอาจริงนะใครดูนะพี่ต่อโทษนะพระเอกโดนบูลลี่ตลอดเลยอะต่ำต้อยบ้างไปลูกน้องเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ยทำไมอะพี่มีอะอ้าว <laughs> ทำไมอะพี่มีเนี่ยเออทำไมโดนบูลลี่ตลอดเลย
มันมีคนเดียวเหรอครับที่บูลลี่ผม
ใครชี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาขึ้นมาเดี๋ยวเขาขึ้นมาเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ในคนนี้แหละ
ใช่คือคนอื่นเนี่ยเขาก็ไม่มีใครบูลลี่เลยแม่คงแม่ค้าในตลาดทุกคนก็มาพี่การพี่การ
เออกรีดกรีดกรีด
คนชอบเขาหมดเลยทั้งเรื่องมีคนเดียว
มีคนเดียวที่บูลลี่ผม
เออ
ใช่แต่เดี๋ยวเขาจะขึ้นมา
เดี๋ยวมาร่วมเป่าด้วยนะฮะเรื่องนี้มิกกับเจนนี่ทำงานกันเป็นเรื่องที่สองแล้วนะครับ
ใช่
ได้กลับมาเจอกันอีกครั้งนึงเป็นยังไงบ้าง
ผมดีใจมาก
อืม
นอนไม่หลับไปสามวัน
โอ้ตื่นเต้น
ตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานนะฮะไม่คือดีใจดีใจเพราะว่าเรื่องแรกที่ร่วมงานกันก็เหมือนกันนะก็สองสามปีแล้วแล้วก็กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งเขาก็พัฒนาการอย่างที่พี่ต่อบอกเลยครับ
ครับ
ขึ้นแบบอย่างนี้เลยอ่ะปูดขึ้นมาอย่างนี้เลยเล่นแบบเล่นดีมากแล้วก็ออกมาจากข้างในด้วยความรู้สึกจริงๆอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยมาร่วมงานกันครั้งนี้ก็แบบว่ามันก็เลยราบรื่นแบบค่อนข้างที่จะไวเพราะว่าเราเราสนิทกันอยู่แล้วปรับตัวไว
ครับ
พูดจริงป่ะพูดจริงป่ะ
พูดจริงพูดจริงฮะพูดจริง
เขาเป็นคนจริงใจอยู่แล้วพี่ต่อจริงสิ
ต่อ
บีบมาอีกทีนึง
ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่
หรือพี่ต่ออาจจะไปจับจุดเคมีอะไรบางอย่างที่มันดูเป็นการโกหกอะฮะยังไงฮะอ่ะให้สายตาเป็นคำตอบ <laughs> เจนนี่ล่ะกลับมาเจอกับพี่มิกเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีใจค่ะที่ได้ร่วมงานกับพี่มิกอีกครั้งหนึ่งรู้สึกว่าเรื่องแรกจะค่อนข้างยากกว่านี้คือหนูยังไม่ค่อยแบบฝีมือยังไม่ขนาดนี้อะตอนนั้นอะแล้วก็มาเจอพี่มิกครั้งแรกก็รู้สึกว่าเกรงมากเล่นแบบไม่ค่อยได้เลยแต่พอมาเรื่องนี้ก็รู้สึกว่าสบายขึ้นเหมือนเราสนิทกันมากขึ้นแล้วมันทำงานกันง่ายมากขึ้นค่ะ
ยังไงนะฮะพี่ต่อฮะเป็นคนถ่อมตน
ไม่ได้ถ่อมตน
เป็นคนถ่อมตนแต่จริงๆเคมีเขาเป็นยังไงพี่นะก่อน
พี่ต่อเขาก็มีไมค์ของตัวเองนะแต่เขาก็ไม่ใช้ไมค์ตัวเองเขา
ดี
อ้าว
ก็ไปใช้ไมค์พี่มิก
โอ้ย
ก็ไม่รู้ว่าส่งไมค์ส่งมาให้พี่ก็พูดไมค์ของเขาเลยเนี่ยเออเคมีจริงๆแล้วอ่ะการที่มีเคมีละครใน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 หมวดของของที่เล่นกันที่เล่นละครเล่นเล่นอยู่ในหน้าเซตเนี่ย
นึกว่าส่งไป ครับ
เอ่อมันต้องมีผลจากการที่อยู่นอกเซตด้วยนะฮะตอนนี้เนี่ยไอ้สองคนเนี้ยเวลาก็อยู่นอกเซตเนี่ยหมายถึงนอกนอกนอกบรรยากาศในกองถ่ายเนี่ยเขาจะเล่นกัน
ครับ
แย่กันมั่งอะไรกันมั่งเงี้ยเออก็ก็เลยกลายเป็นว่าเวลาอยู่หน้าเซตเนี่ยมันช่วยได้
ครับ
มันลักษณะอย่างนั้นสนิทกันเคยเล่นละครมาด้วยกันเรื่องหนึ่งใช่ปะ
ใช่
ใช่ครับใช่ครับ
สายเลือดสองหัวใจ
เออแต่เขาก็มีเล่นกันมีจุกจักจุกจักจุกจักกันอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงเนี้ยมันทำให้เวลาเอ่อละครเล่นแล้ว on air ไปแล้วมันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งทำด้วยความน่ารักของพระนางอะครับ
อืมแต่พี่ต่อดูติดนิดนึงคือถ้าใครดูเรื่องอยู่ตอนเนี้ยความรักเขาสองคนไม่น่าจะแบบมาบรรจบกันได้มันจะมีฉากหวานๆไหมพี่
มันมีนะแต่ผมไม่อยากพูดให้เขาพูดดีกว่าฉากที่หลังบ้านนะกลางคืนด้วย เออมามาจากคอกควายจำได้ไหม
หรอความหวานจะมาจากคอกควายเลยเหรอ
อ่ามาจากคอกควายเดินมาแล้วมาดึงแล้วก็ทำอะไรกันไม่รู้อ่ะอันเนี้ย
เออ
อ่าให้เขาพูดดีกว่า
มันจะมีไหม
เอ่อ ตาเจนนี่คือโล่งว่างเปล่ามาก
<laughs> คอกควายตอนไหนกี่โมงวะอย่างเงี้ย
ตอนไหนนะคะ
เออ เออมันจะมีไหมล่ะ
มีมีเดี๋ยวมันจะมีฉากที่ที่ที่ teaser ก็ออกไปแล้ว
อ่า
teaser ก็ออกไปแล้วเป็นฉากที่แบบ มาจากคอกควายใช่แล้วก็มีแบบมีมีจูงมีอะไรด้วยมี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 ใช่
ครับ เอ อ จังหวะขิงผักจังหวะขิงผัก
อ่า
มาแน่
ไม่ผลักอาจงใจเลย
อ๋อจงใจเลยเหรอเฮ้ย ไม่แต่ว่าคนนี้เขาไปรักกับพี่สาวเขาอยู่นะ
ตอนนั้นน่ะหลวมตัวแล้ว
อ่าโอเคอ่ะ
น้องๆทำงานทำงานได้อย่าง ผมถูกใจมีประสิทธิภาพผมถูกใจ
มีประสิทธิภาพ
นะครับอันไหนที่ไม่ถูกใจก็ก็บ่นไปว่าไปแต่สุดท้ายก็สรุปแล้วถูกใจครับ นะสรุป
เรื่อง เรื่องนี้ก็มีกลิ่นอายความพีเรียด อ่าเป็นความพีเรียดที่แบบ
อืม
มีสีสันมากๆสำหรับพี่ต่อเป็นไงบ้างคะแบบว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมคำพูดแบบว่ามันค่อนข้างที่จะยากเลย
ครับ เอ่อ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเสน่ห์บางอย่างอยู่แล้วนะครับไม่ใช่บางอย่างเป็นเสน่ห์เลย เรื่อง location ในปี สองพันสิบสาม ซึ่ง ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ดูละครเนี่ย อาจจะไม่เกิดทันยุคนั้นบางไม่ได้หมายความว่าบางคน คนที่เกิดทันไม่ได้ดูนะไม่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 หมายความว่าอย่างนั้นนะ แต่ว่ามันก็ได้สะท้อนในยุคนั้นนะครับว่าเออเฮ้ยบ้านเรือนก็เป็นยังไงอะไรเป็นไงเสื้อผ้าเป็นไงซึ่งมีความสดใสสีสันมากขึ้นมันไม่ได้ earth tone นะ อ่ามันจะเป็นอะไรที่ color color หน่อยซึ่งเป็นผมว่าเป็นเป็นเสน่ห์ อะไรประมาณนี้ครับ
ถามมาที่พระนางมิกบ้าง
ครับ
เรื่องนี้เป็นยังไงบ้างคะขอคำถามแรกก่อนกลับมาเจอทุกคนเหมือนพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยเหมือนในกอง
ใช่ครับ รู้ รู้สึกคิดถึงเลยฮะเพราะว่าตอนถ่ายพวกเราก็เต็มที่กับการเล่น
นะ
การเล่นบทบาท
อ๋อ
ที่จะออกมาให้กับทุกคนได้ดูอยู่แล้วนะครับผมพอมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งพวกเราก็แบบ happy มีความ
เล่น
เล่นบทบาท <laughs> แล้วเล่นอย่างอื่นแล้วแล้วก็มีความสุขครับแล้วก็แล้วก็คิดถึงทุกคนครับผมคิดถึงบรรยากาศกองถ่ายนะฮะแล้วก็คิดถึง สาวๆทุกคนเพราะว่าเรื่องนี้สาวๆสวยมาก
ฉันเน้นย้ำเลย สวยมาก
<coughs> นี่ครับใช่คุณพ่อเขาเน้นมากครับว่า ลูกๆของเขาทั้งสามคนสวยมากนะครับ
สวยสมคำนับลือ
สมคำล่ำลือครับใช่ฮะ
กระแสละครค่ะคุณเจนนี่ค่ะ ออกไปสอง
ค่ะ
อี พี แล้วเนาะแฟนก็ชอบโดยเฉพาะแบบกลิ่นอายความเป็นเด็ก
ใช่ใช่ใช่
สำหรับเจนนี่เป็นไงบ้าง
ก็สำหรับเจน ก็ก็ดูแล้วก็เอ้ยละครเรื่องนี้สนุกมากคือตอนที่เราถ่ายแล้วเราตอนอ่านบทอ่ะก็รู้สึกว่ามันสนุกแหละคือหนูอยากบอกพี่ต่อว่าหนูอยากดูแล้วแต่ตอนนี้เลยเพราะมันสนุกเกินแล้วก็พอได้ดูจริงๆก็ก็สนุกจริงๆค่ะแล้วก็ feedback ก็คือทุกคนแบบชอบกันเยอะมากค่ะ
คนแปลกใจกับ character ของเราในละครไหมคะ
เหมือนทุกคนไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ ทุกคนก็จะบอกว่าหนูเล่นเป็นตัวเอง จริง ๆ มันก็นิดหน่อยเอง ไม่ได้เป็นตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนั้น
ต่อกับพี่สุมีอะไรอยากพูดกับคนนี้
พูดกับใครครับ
เราอยากพูดว่าเป็นยังไงคะ character เขา
เจนนี่ เอ่อดีครับอันนี้อันนี้จริงนะว่าดีนะน้องทำการบ้านมาค่อนข้างดี นะครับ เอ่อ เขาได้พัฒนาตัวเองค่อนข้างเยอะ เอ่อบทเนี้ยผมไม่รู้หรอกว่าเป็นตัวเองหรือเปล่าผมไม่รู้ อ่าผมไม่รู้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าไม่รู้แต่ว่าเขาได้พลิกเอ่อ character ที่เคยเล่นมาได้ดีแล้วก็ มันลื่นไหล อ่าเขาเข้าเขาเข้ากับตัวแป้งล่ำได้ดีเอาแป้งล่ำเข้าหาตัวเขาอ่ะ อ่ามัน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 โอเคเลยครับ
ไปถึงที่พัฒนาการ
อ่าครับผม
ใช่ใช่ เราเราก็ต้องพัฒนาบ้าง ถ้าเราไม่พัฒนาเลยเราก็จะไม่ได้เล่นเลยนะคะ แล้วก็นิดนึง
อ่ะมาไล่ไปทางพี่โค้ชคู่เราก็จะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องน่าดูเพราะว่าเหมือนเขา comedy กันคู่เราเหมือนดราม่า
ค่ะ
น่าสงสารยังไงอยากให้บอกแฟนๆหน่อย
ก็อยากให้คอยเชียร์คอยลุ้นกับคู่เราว่าคู่เราเนี่ยจะเจออุปสรรคเยอะมากเลยแล้วว่าคู่เราจะลงเอยแล้วสมหวังหรือเปล่ายังไงก็อยากให้แบบว่าเป็นกำลังใจและฝากติดตาม
ของเบนล่ะแฟนๆแบบว่าเริ่มงงว่าแบบเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับชีวิต สาวสันนิกรอง
อ๋อค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ เขาน้ำหอมต่อถึงจะเป็นคนเรียบร้อย แต่ว่าจริง ๆ แล้วใช้ความรักในการนำทางชีวิตค่ะ
อันนี้คือคติ
ใช่ เป็น คือให้ให้ไม่ใช่แหม
อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่อย่าไปใช้คำว่าผู้ชายมาก่อนให้ใช้คำว่าความรักมาเป็นที่หนึ่ง
จริงๆแล้วก็เขาเขาเป็นคนที่คมในฝักอะผมว่า น้องน้ำหอมอะ
ใช่
มีความคมในฝักนะไม่เรียบร้อยซะทีเดียวหรอก
ไม่เรียบร้อยซะทีเดียวแต่คือก็ก็มีความแบบมีความเด็ดขาดในตัวเองอยู่ค่ะถึงกล้าตัดสินใจทำอะไรบางอย่างไป ยังไงก็ฝากแฟนๆทุกคนเป็นกำลังใจให้น้ำหอมกับสมมุติด้วยนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของเรามันจะเดินทางไปในทิศทางไหน แล้วก็จะ ได้ลงเอย happy ending กันไหมฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
ก็ตูค่ะใน
ครับผม
เดี๋ยวเราจะมาสร้างสีสันในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันก็จะได้เห็นคุณสารวัตร
ใช่ครับ เห็นสารวัตรเอ่อเป็นตำรวจน้ำดีครับ แล้วซึ่งมีความเที่ยงตรงอะไรเงี้ยครับ แล้วก็มีการแอบชอบนางเอกเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยแอบแอบปลื้มแอบอะไรอย่างนี้ด้วย ก็ก็อาจจะมีมุมน่ารักน่ารักอยู่บ้างอะไรเงี้ยครับ
นางเอกก็จะแก่แต่เราก็ชอบ
ใช่ครับใช่ใช่เราก็จะคอยแบบปรามๆนิดๆอะไรเงี้ยครับประมาณนั้น
มาทางนี้บ้างค่ะ คนที่แสบตัวที่สุดค่ะในเรื่องนี้คุณนี่ค่ะ อยากบอกอะไรกับแฟนคะ
ก็อย่าอย่าเพิ่งไม่ชอบกันเลยค่ะ
ผ่านไปสอง อี พี เอง
ค่ะเพิ่งสอง อี พี เอง
มีเวลาให้ไม่ชอบอีกเยอะเลยฮะ
ใช่ค่ะ
ดูดูไปแล้วจะหลงรัก
ค่ะใช่ค่ะ
อยากจะอวยลูกสาวคนนี้ขนาดไหนคะคุณพ่ออวยลูกสาวคนนี้มากสุดแล้วค่ะพี่เชฟ
ต้องเชียร์เพราะว่าเป็นลูกคนโปรด ในเรื่องเลยนะฮะมีอะไรก็คือพ่อนี่จะมักจะละเลยลูกสาวคนเล็กก็คือแป้งร่ำเนี่ยแต่ว่าจะจะจะมาโอจะมาโอทางนี้อ่าเป็นลูกรักแต่สุดท้ายพ่อมานั่งเกาหัวปวดหัว
ความจี๊ดจ๊าดในเรื่องนี้เพราะสีสันเสื้อผ้าใดๆเขาจะชอบแฟนๆจะชอบ
ค่ะก็จะได้เห็นแฟชั่นในยุคนั้นด้วยค่ะคือเราเป็นช่างตัดเสื้อด้วยก็เลยจะแบบจัดกว่าคนอื่นเยอะ ก็จะได้เห็นชุดนะชุด <laughs> ชุดค่ะ
เออแต่เรื่องเรื่องใดๆพัฒนาการในตัวละครก็ไม่เบา
ค่ะก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เห็นจุดเปลี่ยนต่างๆด้วยอะไรเงี้ยค่ะแต่มันก็มันก็มีเหตุผลของมันก็อยากฝากแฟนๆได้ลองติดตามดูว่ามันจะไปในทิศทางไหนค่ะแต่รับรองความสนุกแน่นอนค่ะ
สำหรับพี่จิ๊กค่ะยังมีนักแสดงแบบว่ารุ่นใหญ่หลายคนเลยที่แบบได้มาร่วมงานกันในเรื่องนี้สนุกสนานมากด้วย
สนุกมากครับแล้วผมคิดว่าเป็นบรรยากาศครอบครัวที่มัน อบอุ่นน่ารักและกลมเกลียวกันดีมากๆนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกตั้งแต่แรกว่าทุกครั้งก็วันไหนมีคิวก็อยากตื่นมากองเร็วอยากได้มาเจอหน้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะมีหัวเรือใหญ่ก็คือพี่ต่อนะครับแล้วก็คอยทำให้มันเกิดความ สนุกสนานกันในกองตลอดรุ่นพี่ก็จะมีไม่ว่าจะเป็น พี่ปิงฟรุตตี้นะฮะตอนนี้ส่งกำลังใจให้กันหน่อยกำลังไม่ค่อยสบายนะครับมี เพื่อนรักผมนี่คุณกระจรศักดิ์นะครับแล้วก็ในฝั่งของแม่ๆพวกเราก็มีคุณน้ำทิพย์นะคุณน้ำทิพย์เสียงทองนะครับวันนี้ก็ได้มาแล้วก็จะมีลูกชายคนเล็กอีกนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามาในกองเนี่ยพอมันสนุกแล้วเนี่ยมันไม่มีช่องว่างระหว่างวัย
ไม่
ไม่ไม่มีเลยนะฮะคือทุกคนเข้ามาสามารถที่จะแบบว่าเล่นกันได้แย้กันได้นะครับแต่น้องมิกนี่ก็โอ้โหแบบเห็นนิ่งๆอย่างนี้เนี่ยโอ้โหแบบเขาตัวเขี่ยเลย สร้างสร้างบรรยากาศปั๊บปั๊บปั๊บจะแบบจะทำหน้าตีเนียนๆนะใช่ใช่น่ารักมากนะ
เรียบร้อย เรียบร้อยนะ
อ่าคือ โอ้โหนี่คนนี้เขาเป็นผู้ชายในฝันเลยทั้งในจอและนอกจอ นะครับคือข้างนอกเหมือนเรียบร้อยแต่ว่าอย่างคุณแป้งรับเนี่ยลูกสาวคนเล็กเนี่ยบอกเหมือนข้างนอกแก่นแต่ข้างในเรียบร้อย ตัวจริงตัวจริงอ่า ครับ
เฟิร์นกับมอนก็คือสองคนนี้ต้องรอดูเพราะว่าอย่างเฟิร์นก็คือก็จะมีพัฒนาการของเราเรื่อยๆใช่ ฝากบอกอะไรกับแฟนๆค่ะ
ก็ฝากแฟนๆทุกคนติดตามจำเรียงแล้วก็ของทุกคนด้วยค่ะว่าจะเป็นยังไงเพราะว่าตัวละครแต่แต่ละตัวเนี่ยก็จะมี สีสันต่างกัน
มอนล่ะคะ
ก็ ฝากด้วยครับ ไม่ค่อยสบายก็ฝากด้วยครับเดี๋ยวจะเห็นความเสียสละของพงษ์นะครับที่มีต่อแบบเพื่อนเป็นคนรักเพื่อนแล้วก็หวังดีต่อเพื่อนนะครับ ไปเรื่อยๆจะมีความเสียสละที่ให้เห็นแน่นอน
ค่ะสุดท้ายให้พระนางนะคะช่วยกันฝากค่ะพรหมพยศเนาะวันจันทร์อังคารเจอกันได้
ฝาก ฝากพรหมพยศนะครับ ทุกวันจันทร์อังคารนะครับ ทางช่อง เจ็ด hd สองทุ่มสี่สิบนะครับ รับรองครับว่าสนุกสนานครับพวกเราทุกคนเต็มที่มากๆนะครับผม
ค่ะ ก็ขอฝากทุกๆตัวละครเลยละกันค่ะในละครพรหมพยศนะคะ พวกเราทำงานกันเต็มที่มากๆ อยากให้ผู้ชมนะคะ ได้รับชมละครที่สนุกๆนะคะ ยังไงก็ฝากพรหมพยศด้วยค่ะ เย้
เย้
ขอบคุณค่ะ